สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณในวันนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานประจำตัวของคุณก่อนนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจ วางลงเอาไว้ตรงนี้นะ ไม่ต้องเก็บไปคิดไปเครียดนะคะ ไปใส่ใจใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ อ่า เรามาดูพลังงานประจำตัวของคุณนะคะ ขึ้นมาใบแรกเป็นราชาถือไม้ มีความหงุดหงิดในใจนะคะ มีพลังงานของความโกรธ ความโมโห ความไม่ได้ดั่งใจนะ อืม เหมือนคุณน่ะตัดสินใจหันหลังจากบางอย่างด้วยนะ ซึ่งดูแล้วเนี่ยเป็นภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ หรือสิ่งที่คุณแบกมาตลอดนะคะ ระยะเวลาหลายเดือนหรือว่าหลายปีที่ผ่านมา จนคุณรู้สึกว่าคุณทนไม่ไหวแล้วจริงๆ คุณจึงได้ตัดสินใจนะคะ ที่จะหันหลังให้กับสิ่งสิ่งนั้น เพื่อคืนความสุขให้กับตัวเองนะคะ อืม เพราะคุณรู้ว่าต่อให้ทำไปนะคะ หรือพยายามแค่ไหนก็ตามนะคะ มันก็อาจจะไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ คุณรู้สึกว่ามันหมด passion แล้วจริงๆกับสิ่งสิ่งนั้น ใช้ได้กับทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรักนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องครอบครัวนะ หรือเรื่องอื่นๆ คือได้หมดเลยนะ แต่ถ้าจากไพ่ที่ออกมาตรงนี้นะคะ เน้นไปที่เรื่องของการงานนะคะ เพราะมันเป็นไพ่ไม้นะคะ ซะสามใบแล้วเนาะ จากไพ่ห้าใบอะนะคะ อืม ค่อนข้างที่จะเป็นงานที่คุณน่ะ น่าจะทำมาตั้งแต่คุณเรียนจบนะคะ เป็นงานที่คุณก็คือทำได้ดีมากๆด้วยนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานก็ถือว่าก้าวหน้าดีนะ เพราะว่าไพ่นะคะออกมาเป็นราชาถือไม้ แต่ทีนี้นะคะ รู้สึกว่ามันมีหลายๆอย่างนะคะ ที่ก็ไม่ได้ดั่งใจจริงๆ จนคุณรู้สึกว่าเราควรที่จะพอสักทีนะคะ เพราะคนที่ทำให้คุณผิดหวังนะคะ คนที่ทำไอ้ลับหลังคุณน่ะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็ดูเหมือนกับว่าเขานะคะ ก็ไม่ได้รู้ตัวเองเลยว่าผิดหรือว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณ จนตอนนี้ตัวของคุณเองนะคะ จึงวางกรอบ แล้วก็ผลักดันคนคนนั้นออกจากชีวิตของคุณไปนะคะ บีมองว่าเป็นแบบนี้นะ เนี่ย ไพ่เดทนะคะ ขึ้นมา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือการตัดสินใจจบ ตัดสินใจเดินหันหลังจากบางอย่างที่คุณแบกมานาน ไพ่เขามาในพลังงานเดียวกันทั้งหมดเลยนะ จากที่ไพ่เขาเล่ามาตรงนี้อะนะคะ ราชินีถือไม้ แต่อันที่จริงแล้วอะตัวของคุณเองนะคะ ก็ยังไม่สามารถที่จะปลดปล่อยนะคะ หรือว่าละละทิ้งนะคะ บางสิ่งบางอย่างได้ทั้งหมด คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมาก ใต้สำรับเป็นราชินีถือถ้วยนะคะ คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเหมือนคุณเองก็จะต้องได้คนมาแทนก่อนนะคะ ต้องมีคนมาแทนนะคะ จะต้องส่งต่องานนะ หรือต้องมอบหมายอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ คุณจึงจะสามารถที่จะออกมาได้จริงๆ คุณจะไม่ใช้อารมณ์ในการที่จะออกจากที่ใดที่หนึ่ง แต่คุณใช้เหตุผลแล้วคุณก็เพียรพยายามมาตลอดมากๆแล้วจริงๆค่ะ จนสุดท้ายคุณก็รู้สึกว่าก็ควรจะพอสักทีนะคะ นี่คือสิ่งที่ออกมาจากพลังงานของคุณ เป็นพลังงานของคนธาตุไฟ เด่นที่ธาตุไฟ รองลงมาเป็นธาตุน้ำนะคะ แล้วก็ธาตุลมนะ ไม่มีธาตุดินเลยนะคะ ส่วนราศีที่เจาะจงก็มีราศีกุม กับราศีพิจิกค่ะ อืม นี่คือราศีที่เจาะจงนะคะ แต่สิ่งหนึ่งอะที่บีเห็นนั่นคือการที่คุณเองเหนื่อยมามากแล้วนะคะ รู้สึกว่าควรจะพอควรจะหยุด ถ้าเป็นเรื่องของความรัก บีก็บอกกับคุณได้เลยค่ะว่าความรักครั้งนี้น่ะ ตัวของคุณเองแบกความสัมพันธ์เพียงแค่คนเดียว พยายามในความสัมพันธ์เพียงแค่คนเดียว เอาอกเอาใจดูแลนะคะ คอยให้อภัยคอยอยู่ข้างๆเสมอ แล้วคุณก็ทำจนสุดทางนะคะ จนคุณรู้สึกว่าถ้ามันดีไม่ได้นะคะ คุณก็พร้อมที่จะยุติความสัมพันธ์เอาไว้แค่ตรงนี้ ถ้าเป็นมุมมองความรักก็จะประมาณนี้แหละ เพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายอะค่ะ มันเป็นแปดดาบ สถานการณ์ที่มืดแปดด้านนะคะ ความรักที่มันตันแล้วจริงๆมันไปไม่ไหวแล้วนะ คุณเองก็คือมองไม่เห็นความหวังที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้แล้ว แม้ว่าคุณจะให้รักแท้เขาไปเท่าไหร่ก็ตามนะคะ แต่เขาก็ยังมองไม่เห็นคุณค่าในความรักที่คุณให้ อ่า ถ้าเป็นความรักก็จะเป็นประมาณนี้ แต่หน้าไพ่เนี่ยค่อนข้างที่จะเน้นไปเรื่องของการงานของคุณนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณนะคะ ท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณในวันนี้นะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องทำตามความต้องการนะคะ หรือสิ่งที่คุณถนัดได้แล้ว เพราะที่ผ่านมาคุณทำเพื่อคนอื่นมามากพอแล้วนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ ตัวของคุณเองก็จะไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากสถานการณ์ต่างๆได้นะคะ อืม เพราะคุณเองอ่ะเป็นคนที่ ค่อนข้าง ไม่ยอมใคร เพราะว่าจากไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่พระอาทิตย์นะ คุณเป็นคนแบบถึงไหนถึงกันน่ะนะคะ ดีมาดีกลับ ร้ายมาร้ายกลับไม่โกงนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยคุณเองก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากในเรื่องของการงานนะคะ ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบ เราไม่ชอบเอาเปรียบใคร คำสั่งต้องเป็นคำสั่ง งานที่สั่งไปก็ต้องเป๊ะ เนี่ยคุณเป็นแบบนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจึงอยากจะบอกว่า ในบางครั้งนะคะ ตัวของคุณเองก็จะต้องลดพลังงานความใจร้อนตรงนี้ลงมาบ้างเหมือนกัน แล้วก็ถึงวันที่คุณเองต้องทำความสุขให้กับตัวเองนะ อืม ไม่อย่างนั้นนะคะ เส้นทางอนาคตวันข้างหน้าน่ะ หลังจากที่คุณเดินออกมาจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปแล้วเนี่ย คุณจะไม่พบความสุขที่แท้จริง ทุกอย่างมันก็จะตามหลอกหลอนคุณน่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวของคุณเองกระทำสิ่งดีๆมาตลอดเส้นทางชีวิต ก็ขอให้คุณนะคะ พัฒนายกระดับจิตใจของคุณนะคะ ให้สูงขึ้นนะคะ โดยเฉพาะคนที่เกิดวันอาทิตย์ แล้วก็คนที่เกิดวันจันทร์นะ คุณจะมีความโชคดีเข้ามานะคะ คุณจะมี โอกาสแน่นอนค่ะ นะคะ คุณจะได้รับโอกาส คุณจะมีความมั่นคงในชีวิต แต่ที่แน่ๆ ตัวของคุณเองจะต้องขจัดพลังงานที่ไม่ดีออกไปนะคะ จากความคิดของคุณให้ได้ซะก่อน เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยค่ะ คุณยังมีอารมณ์นะคะ อารมณ์โกรธ อารมณ์โมโห อารมณ์ไม่พอใจ มันกำลังกัดกินใจของคุณนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าคุณเคลียร์สิ่งต่างๆเหล่านี้ไปได้ แม้ว่าจะมีคนจ้องจับผิด แม้ว่าจะมีคนไม่หวังดีนะคะ ซึ่งไพ่สองใบนี้นะคะ ออกมาในลักษณะที่มีคนไม่หวังดีกับคุณ แล้วก็เหมือนอาจจะใช้คำพูดจาที่ทำให้คนอื่นเนี่ยค่ะ ไม่ชอบคุณด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในณเวลานี้คนคนนั้นกำลังแอบมองแอบดูผลงานของตัวเองอยู่ คุณนะคะ จะต้องไม่เดินตามเกมคนคนนั้นนะ คุณจะต้อง ใจเย็นนะคะแล้วก็นิ่งให้ได้มากที่สุดค่ะ เพราะสิ่งดีๆที่คุณทำ คุณจะได้รับสิ่งดีๆตอบกลับมาแน่นอนนะคะ เพราะคุณน่ะโดยปกติแล้วคุณเป็นคนใจกว้างนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ถือเนื้อถือตัวแหละ เพราะว่าบางคนน่ะทำงานคือมีตำแหน่งงานที่สูงนะคะ ต่อให้จะมีใครเข้ามายังไงก็ตาม แต่คุณเองก็คือปฏิบัติต่อทุกคนแบบเท่าเทียมกัน แล้วคุณก็เป็นคนที่มีน้ำใจมากๆนะคะอ่าเพราะฉะนั้นเราเนี่ยหลายๆอย่างที่ประกอบมาเป็นคุณนะคะ จะทำให้คุณผ่านพ้นสถานการณ์ที่น่าอึดอัดตรงนี้ไปได้นะคะ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกนั่นคือคำพูดของคุณ คุณมีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ คุณมีคำพูดเป็นอาวุธนะ เรียกว่าคำพูดของคุณนะคะ เวลาที่คุณไปติดต่อประสานงานนะคะ ติดต่อค้าขายนะ หรือเจรจาทางด้านของธุรกิจอะค่ะ มักจะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะต้องใช้วาจาของคุณนะคะ ในทางที่ถูกต้อง เพราะสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านออกมานะคะ ก็คือย้ำเลยว่าตอนนี้นะคะ มันถึงว่าที่คุณเองจะต้องเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างในตัวเองนะคะ ให้พร้อมที่จะเดินก้าวต่อไปอย่างมั่นคง ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ของคุณ เหมือนกับที่คุณทำมาตลอด ไม่ต้องไปสนใจนะคะ สิ่งที่มันเข้ามากระทบ มันเป็นเพียงแค่สิ่งที่เข้ามายั่วยุและทำให้คุณไขว้เขวเท่านั้น อืม แล้วก็เพิ่มพลังงานของคนเกิดวันพุธนะคะ ไปอีกหนึ่งวันนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ วันที่เจาะจงก็จะมีอาทิตย์จันทร์แล้วก็พุธนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยค่ะ เป็นคนที่ จิตใจดีนะคะ อาจจะมีคนที่ใช้ความจิตใจดีของคุณนะคะ เข้ามาเอาเปรียบคุณในบางครั้ง เพราะฉะนั้นเราเนี่ยท่านจึงบอกว่า คุณเองนะคะ ก็จะต้องปล่อยวางบ้าง ช่วยเฉพาะคนที่สมควรที่จะช่วย ใครที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่ง คุณก็ตัดคนคนนั้นออกไปเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องสนใจ เพราะจากพลังงานที่บีเห็นนะ คุณมีพลังงานของราชินีถือถ้วยอ่ะ คุณก็จะใจดีกับทุกคน แต่บีก็เห็นความเป็นราชาถือไม้ของคุณนะคะ ที่ออกมาในใบแรกเนี่ย อืม เพราะว่าบางทีคุณเองอะค่ะ ก็มีพลังงานของการที่จะตัดบางสิ่งบางอย่างได้เหมือนกัน ถ้าคุณรู้สึกว่า มันถึงจุดที่คุณพยายามไปเท่าไหร่แล้วมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ อ่ะ คุณก็มีพลังงานตรงนี้เหมือนกัน แต่ในบางครั้งก็ต้องใจเย็นกับบางสถานการณ์นะ อ่ะ เรามาดูพี่นางฟ้านะคะ บางสิ่งบางอย่างมันแค่ยังไม่ถึงเวลาเท่านั้นนะคะ รอให้ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วทุกๆอย่างจะเปลี่ยนแปลงนะ ขอให้คุณนะคะจงเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองค่ะ คุณสามารถที่จะฟังเสียงหัวใจของตัวเองได้เลยนะคะ ขอให้คุณมองหาสัญญาณใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ เส้นทางใหม่ๆ ให้กับอนาคตของตัวเองนะ แล้วคุณจะพบนะคะ เส้นทางที่ใช่ของคุณค่ะ สิ่งที่คุณเห็นมันอาจจะไม่ใช่ความจริงที่เป็นก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วมองให้ลึกลงไปนะคะ มันอาจจะเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาก็ได้นะ ขอให้คุณมีความเชื่อและความศรัทธานะคะว่าทุกๆอย่างในชีวิตของคุณจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี จากสิ่งที่คุณได้กระทำกรรมดีมาตลอดนะคะ โอกาสที่ดีนะคะจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแน่นอนค่ะ อ่า มาดูวันเกิดวันที่นะคะ แล้วก็ราศีเพิ่มเติมนะ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ สิบแปด ราศีกรกฎนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ สี่ ราศีมังกรนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ สิบ คนที่เกิดวันที่ สิบห้า นะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง สี่สิบสอง สิบสาม ยี่สิบเจ็ด หกสิบแปด ยี่สิบห้า ค่ะ โอเค ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ